สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมพี่ดุก Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับพามา หาเห็ดถอบครับผม นี่ครับพามาชมบรรยากาศครับ ในป่าครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้หรือไม่ครับ เราไปติดตามชมกันเลยครับผมว่า จะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนว่าจะมีหรือไม่มีครับผม ตามชมบรรยากาศกันเลยครับผม ตามนี่นะครับ เราก็มา เจอมาเจอชาวบ้านเขาสองคน นี่ครับ นี่ครับทุกคนเราเจอแล้วครับเราเจอแล้ว นี่ครับ เจอแล้วครับหนึ่งหน่วย โอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่ครับไม่รู้กล้องเห็นไหม นี่ครับหนึ่งเมตรครับผมลองขูดดูครับ โหไม่มีนะครับตรงนี้ ตรงนี้โอ้โห มันมีรอยแตกครับรอยแตก แสดงว่ามีคนมาขุดไปก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับเน่าเลย โอ้โหนี่ครับเจอครับเจอแล้ว นี่ครับเจอแล้วครับผมนี่ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับเก็บครับผม ลองขุดดูครับเผื่อมี นี่นะครับขึ้นมาถึงข้างบนนี่แล้วครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากครับผม นี่ครับมา มาหาเห็ดเผาะครับผม นี่ครับ นี่นะครับเจออีกแล้วครับผมเจออีกแล้ว โคตรเนียนเลยครับนี่ครับผม โอ้โหเนียนจัด เนียนมากครับเนียนมาก สามเม็ด นี่นะครับได้สามเม็ดครับผม นี่ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ข้ามมาอีกดอยนะครับผมนู่นนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ดอยนู่นครับดอยนู่นนะครับดอย ดอยนู่นครับ ที่ผมข้ามมาอีกดอยนึงครับ มาลุ้นกันว่าดอยนี้เราจะได้ไหม นี่ครับผมบอกแล้วมันเนียนครับนี่ครับ นี่ครับมันหลบอยู่ใต้ ใต้หญ้าครับนี่ครับ นี่โอ้โห เนียนจริงเนียนจริง ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ครับผมผลงานของสองชั่วโมง ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม